ขอบคุณสปอนเซอร์สปอนใจร้านเหมียวนิมอลที่เอ็นดูช่องเรานะเมียว สนใจสินค้าน่ารักน่ารักเหล่านี้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างตรง description ได้เลยนะเมียว สวัสดีครับเมียว แมวขาวเล่าข่าวกับผมวอดก้า และข่าวที่จะมาเล่าในวันนี้ ไม่ว่าใครก็อยากให้น้องแมวที่เรารักอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมล่ะ แต่แมวส่วนใหญ่กลับโดนโรคไตพรากเขาไปซะก่อน บรรดาคนรักแมวชาวญี่ปุ่นบนโลกออนไลน์เลยร่วมมือกันบริจาคเงินมากกว่า 60 ล้านบาท ให้คณะนักวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยกรุงโตเกียว เพื่อมุ่งวิจัยหาวิธีการป้องกันโรคไตในแมว เหตุการณ์นี้มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่มีบทความของสำนักข่าว GG Press ญี่ปุ่น ชื่อว่าชะตากรรมทางสุขภาพของน้องเหมียว กลายเป็นไวรัลขึ้นมา เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังบทความดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีผู้คนบริจาคเงินแบบไม่ประสงค์ออกนาม แก่คณะนักวิจัยราว 3,000 รายการ จากนั้นก็มีการบริจาคเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น 10,000 รายการ ในเวลาไม่กี่วันหลังจากนั้น ซึ่งนั่นมากกว่าจำนวนรายการบริจาคทั้งหมดที่มหาวิทยาลัยได้รับในแต่ละปีด้วยซ้ำ ท้ายที่สุดยอดบริจาคดังกล่าวก็ได้พุ่งทะยานไปกว่า 62 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งความเห็นของผู้ที่บริจาคส่วนใหญ่ในโซเชียล มุ่งเน้นไปในทิศทางเดียวกัน คือเพื่อให้การรักษาโรคไตในแมวนั้นสำเร็จในเร็ววัน เพื่อให้แมวที่รักของพวกเขาอยู่ด้วยกันแบบสุขภาพแข็งแรงไปได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทั้งนี้เราสามารถสังเกตโรคไตในแมวได้จากอาการดังต่อไปนี้ 1. เบื่ออาหารกินอาหารได้น้อยลง และมีอาการซึมร่วมด้วย 2. กินน้ำบ่อยขึ้นจนผิดปกติ 3. ปัสสาวะเยอะมาก หรือไม่ปัสสาวะเลย บางครั้งอาจมีเลือดปนออกมาด้วย 4. น้ำหนักตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง 5. มีแผลในช่องปาก เป็นร้อนใน และมีลมหายใจที่เหม็นผิดปกติ ยังไงก็หมั่นดูอาการของน้องๆอยู่เสมอนะเมียว ถ้าชอบข่าวสนุกๆ อัปเดตบ้างไม่อัปเดตบ้างแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องและเพจด้วยนะเมียว ส่วนใครที่กำลังมองหากลุ่มแมวสนุกๆ เราก็มีกลุ่มที่ชื่อว่า นี่มันแมวจริงเหรอใน Facebook ด้วยนะ กดเข้ากันได้เลย กระผมวอดก้า แมวขาวเล่าข่าว ขอจบการเล่าข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีเมียว